คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วนะครับสำหรับแอดหมาน้อยคอยรักสถิติย้อนหลังยังคงเดินดีต่อเนื่องนะครับและงวดล่าสุดเข้าเลข 2 ตัวบนนะครับคือเลข 43 นะครับมาลุ้นกันต่อในงวดวันที่ 16 ธันวาคมกันเลขที่แอดหมาน้อยคอยรักให้มาชุดเลข 3 ตัวบนได้แก่เลข 78378479379 4 มาดูชุดเลข 2 ตัวบนล่างกันบ้างครับได้แก่เลข646 5747 502 120 1118 39 38 494 และ 12 ใจมักกระจัดไปโลดสำหรับแนวทางจากแอดหมาน้อยคอยรัก มาแล้วครับสำหรับแอดกลมเกตนุติสถิติย้อนหลังเดินดีต่อเนื่องนะครับมาตามกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมกันเลขที่แอดกลมเกตุนุติให้มาได้แก่ชุดเลขวิ่งล่างคือเลข 0 กับเลข 9 นะครับและชุด 2 ตัวล่างได้แก่เลข 0001 0309 06 และ 9991 9396 95 มาลุ้นกันต่อครับสำหรับแนวทางจากแอดกลมเกตุนุติ มาปิดท้ายครับกันกับแอดหวยซองกล้าท้าพิสูจน์สถิติเลขเด่นยังคงเดินดีต่อเนื่องนะครับและงวดล่าสุดเข้าเลขเด่นคือเลข 4 นะครับมาตามกันต่อในงวดวันที่ 16 ธันวาคมกันเลขที่แอดวยซองกล้าท้าพิสูจน์ให้มาได้แก่เลขเด่นคือเลข 3 กับเลข 6 นะครับและชุดเลข 2 ตัวบนล่างได้แก่เลข 3 1 3 7 6 1 6 7 และเลขจับชุดรวยเลข 3 ตัวบนคือเลข 031 มาลุ้นกันต่อครับในงวดที่ 16 ธันวาคมนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ